สวัสดีค่ะ ดิฉันไฉไลลือชัยราม ครูผู้ช่วยสังกัดกศน.อำเภอนาวัง วันนี้จะมานำเสนอการปลูกผักแบบไม่รดน้ำนะคะ หลักการปลูกผักแบบไม่รดน้ำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ ในการปลูกผักแบบไม่รดน้ำนะคะ ก็จะมี1คัตเตอร์นะคะ2กรรไกรนะคะ ก็จะมี3กระถางนะคะ แล้วก็4นะคะ โถพลาสติกนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นกระถางก็ได้ที่ก้นไม่รั่วนะคะ หรือวัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นที่ไม่รั่วนะคะ ได้หมดนะคะ ใช้แทนกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น เชือกนะคะ ตัวนี้ขอแนะนำให้เป็นเศษผ้าหรือไม่ก็เป็นเชือกที่เป็นฝ้ายนะคะ เพราะว่าจะสามารถดูดซับน้ำได้ดีนะคะ เราจะทดสอบนะคะ การดูดน้ำของผ้านะคะ ให้เราจุ่มลงนะคะ ดูนะคะอย่างนี้นะคะ ถ้าน้ำมัน ถ้าเราเปียกนะคะ มันจะดูดน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ทีนี้ ใส่กระถางนะคะ กระถางนี้คือ ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เจาะรูนะคะ แล้วก็แหย่เข้ามานะคะ ถ้าเขามีรูอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปเจาะนะคะมานี้ นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ไม่ต้องถึงขอบปากกระถางนะคะให้3/4นะคะ เว้นไว้เหลือไว้นะคะ เหลือไว้สัก1นิ้วนะคะ ก่อนถึงขอบกระถางนะคะ อันนี้จะสำหรับหย่อนลง อย่างนี้นะคะ ใช้หลักการตะเกียงนะคะ ตะเกียงสมัยเก่าสมัยโบราณนะคะ ใช้หลักการนั้นเลยนะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้นะคะ เราก็ลองก้นกระถางก่อนนะคะ ลองก้นกระถางก่อน ตัวนี้อย่าลืมว่าตัวนี้ไม่ต้องดึงขึ้นมาสุดนะคะ ใช้วัสดุรองก้นกระถางก่อนเพื่อดินจะได้ไม่รั่วออกนะคะ เป็นกาบมะพร้าวหรือไม่ก็ใบไม้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ เพื่อเวลาเราใส่ปุ๋ยนะคะ ทีนี้เราก็จะรดน้ำให้เปียกนะคะ กล้าพันธุ์ผักสลัดนะคะ ต้นกล้าผักสลัดอายุได้ 14 วันนะคะทำไมใช้อายุ 14 วันไม่ควรให้เกิน 20 วัน เพราะว่ากล้า มันจะ แก่นะคะ แล้วทีนี้การเจริญเติบโตมันจะช้านะคะ ขนาดนี้ใช้ 12 ถึง ไม่เกิน 20 วันพอดีนะคะ รดน้ำให้เปียกนะ บางคนอาจจะทักว่าอ้าว ไหนบอกว่าปลูกผักไม่รดน้ำปลูกผักไม่รดน้ำหรอเป็นอย่างคือต้องรดน้ำก่อนนะคะ รดน้ำให้ดินมีความชุ่มชื้นก่อนนะคะ ครั้งแรกที่เราปลูกยังไงเราก็ต้องรดน้ำก่อนนะคะ เมื่อเปียกแล้วนะคะเราก็จะ ปลูกนะคะ ตัวนี้นะคะ แนะนำให้ใช้หางช้อนนะคะหรือไม่แล้วก็ถอนได้เลยรับรองว่าติดแน่นอนนะคะ ให้มีรากติดมานิดนึงนะคะ การปลูกนะคะกดหน้าดินให้แน่นนะคะ เพื่อที่เวลา ถูกน้ำถูกอะไรมันจะได้ไม่ยุบลงไปนะคะ ค่ะก็จะ อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ เราก็ มาใส่กับตรงนี้นะคะ นี่แค่นี้เองนะคะเวลาเราไปไหนมาไหนไม่อยู่บ้านนะคะ อาทิตย์หนึ่งสบายมากนะคะ มันก็จะดูดน้ำขึ้นไปเองนะคะเหมือนหลัก เหมือนตะเกียงสมัยก่อนที่เราใช้น้ำมันก๊าซนะคะแล้วก็จะมีไส้ตะเกียงดูดน้ำมันขึ้นไปตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะหลักการเดียวกันนะคะ นี่ อันนี้ผักขยงนะคะผักขยงผักกระแยงผักกระแยงบ้านเฮ้าเนี่ยนะคะมนรักผักกระแยงนี่นะคะอันนี้ประมาณ ตัวนี้เพิ่งปลูกนะคะได้2 สัปดาห์นะคะตัวนี้นะคะ นี่นะคะตั้งโชว์ได้ในห้องนะคะประดับได้เป็นนอกจากจะไม่ต้องรดน้ำแล้วยังสวยงามนะคะใช้ประดับห้องทำงานได้นะคะ ค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่ ชอบปลูกนะคะ มักการปลูกแต่ว่าพื้นที่เฮามีหน่อยนะคะ สามารถนำตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่า เวลาใส่ปุ๋ยใส่ยังไงนะคะ ปุ๋ยสามารถหยอดตรง รอบๆได้นะคะ รากพืชนะคะ จะสามารถดูดซึมปุ๋ยได้นะคะ ใส่รอบๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยชนิดน้ำนะคะ ก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ดูดซึมขึ้นไปได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ